แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงิน NZDUSD ตัวสกุลเงิน NU นั้นเรามองว่าตลาดมี volume ทางฝั่ง buy เข้ามาคุมตลาด ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับเทรนขาขึ้น เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับแรกนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 0.58782 โซนแนวรับที่ 2 นั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 0.58718 โซนแนวรับที่ 3 นั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 0.58627 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 และรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy ที่โซนแนวรับ เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน PA buy ที่โซนแนวรับเราจะ buy กลับขึ้นไป เก็บ TP ที่โซนแนวต้าน swing high 0.59181 วาง stop loss ไว้ที่โซนแนวรับ swing low ราคา 0.58511 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ NZDUSD